เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องคอนเวนชั่นโรงแรมรามาการ์เด้นส์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เดินทางไปเป็นประธานเปิดงานพร้อมมอบนโยบาย ในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ การอำนวยความยุติธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม งานนี้จัดขึ้นโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม ซึ่งได้ร่วมกับหน่วยงาน ห้า หน่วยงานประกอบด้วย กระทรวงยุติธรรม กระทรวงมหาดไทย สำนักนายกรัฐมนตรี สำนักงานอัยการสูงสุด และสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกดรนรัตน์ เศวตนันท์ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ได้กล่าวถึงการจัดงานครั้งนี้ว่า เพื่อประสานความร่วมมือภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานให้สอดประสานเชื่อมโยงกันในเชิงบูรณาการ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้โดยง่าย สะดวก รวดเร็ว และเสมอภาค โดยเป็นการนำจุดเด่นของแต่ละส่วนราชการ เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาความซ้ำซ้อน อันจะนำไปสู่การอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคมตามนโยบายของรัฐบาล